ผม TPR Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Solar Smash เกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้เครดิตก่อนเลย เครดิตอันนี้มาจากคลิปของคัชชา ผมไปเจอคลิปหนึ่งที่คัชชาเล่นมา ผมอยากรู้ว่าเป็นเกมยังไง ผมก็เลยลองมาเล่นดู อันนี้คืออะไรอ่ะ ขอย้ายก่อน ผมกดอะไรไม่ได้ อันนี้ อุ้ย อุกกาบาตเหรอ อุกกาบาต ลองปล่อยไปดิ ว้าวให้ยังเหรอแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมทำอันนี้แป๊บนึงเดี๋ยวผมทำแป๊บถ้าคลิปไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะนี่ดูดิทุกคนดูนี่มันหล่อเท่อืมอืมตรงนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนดาวนี่ไงจริงด้วยเอ้ยดาวอะไรอะผมจำได้อันนี้ผมเคยเข้าไปผมเคยเล่นอยู่แต่ผมก็ลืมพวกเราต้องพังโล่มันก่อน โล่มันแข็งจริงๆนะเนี่ยเราต้องเอาอะไรยิงมันล่ะเราต้องเอาบาเรียไปปกป้องมัน <laughs> แต่เราก็จะยิงบาเรียเร็วๆยิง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 ไปรัวๆไปรัวๆนู่นทุกคนเห็นดวงอาทิตย์กับดาวตูดไหม แล้วก่อนผมจำได้ว่าผมเคยทำอยู่มีอยู่อันหนึ่งอันไหนนะอันไหนนะเดี๋ยวผมหาก่อนมันมีอยู่อันหนึ่งอะทุกคนที่มันจะเป็นอันนี้คืออะไรอะคืออะไรอะคืออะไรอะอุ้ยมันคือมอนกังอุ้ยมังกรอุ้ยมังกรเดี๋ยวผมขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมหาเจอแล้วผมกลับมานี่ทุกคนผมปล่อยดาวยักษ์มาผมหาไม่เจออ่ะผมจำได้ว่ามันจะมีอยู่อันหนึ่งที่มันจะเป็นมันจะเป็นจรวดอะเราสาเราสามารถไอ้นี่ได้ด้วยนะสามารถบังคับมันได้ด้วยแต่ตอนนี้เราไม่สามารถทำได้แล้วยิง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 เอ๊ะอันนี้คืออะไรอะ เฮ้ย นี่ทุกคนอันเล็กๆอันจุดๆนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้ นี่มันคือสว่านเอาไว้เจาะอันนี้โดยเฉพาะ แต่ผมคิดว่านะ อันนี้ ดืดโกงกว่าเยอะ และอย่างมันโกงขนาดที่มันสามที่ผมสามารถ ทุกคนดู ยิงเข้าไปเลยนู่นนะนู่นนู่นบึ้ม ถ้าทุกคนไม่รู้ทุกคนไปลองทำดู อู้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  อย่าเพิ่งระเบิดสิ no ยิงให้มันร้อนบึ้ม reset studio ผมชอบดาวนี้ เอาหลุมดำ ดูดเข้าไป โอ้โห พวกนี้ ซูมเข้าไป ไม่ อันนี้คืออะไรอ่ะผมไม่เคยเห็นอ่ะ เอเลี่ยนเหรอ เอเลี่ยนอู้อู้ ทั้งหมดนี้ผมไม่เคยใช้เลยนะอันนี้อ่ะ ผมจะลองทั้งหมดทุกอัน นู่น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 นั่นกระปือหนึ่ง กลางปีกเหรอ กลางปีกจริงด้วยยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเลย เดี๋ยวนะ แล้วถ้าเกิดผมลองอันนี้ เฮ้ยอ๋อโอเคโอเคโอเคทุกคน เอาทำไม่ได้อ่ะเสียดายตรง อันนี้ทำไม่ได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 ้ทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้อ่ะไม่ได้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 อุ้ย อันนี้ ผมจะลองเพิ่มให้สุดทุกอัน สุด ผมจะเพิ่มให้สุด แล้วก็บึ้ม อู้ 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 บาเรียเองแข็งจริงจริงนะ บึ้ม อู้ อู้ทุกคน ผมจะทำให้อันนี้กลายเป็นตาสีแดง น่ากลัวเฮ้ย บาเรียเหรอ บาเรีย แล้วผมก็จะเอานี่ ลำแสง ฉีด แตกสักทีสิฟ้า แตกสักที วนวนวน เอ็งจะไม่แตกใช่ไหม ปลาหมึก จกบาเลียวออกไป เอาไททันมาทุบด้วย โอ้ นี่มัน ซาโนโอ อืมโอ้โห เอามาเอามาดูเลยเดี๋ยวต่อยแบบ โอ้ยทุกคนในคลิปอาจจะแหลกนะผมเรียกมาเยอะมาก ดูดิ ตุ่ม ตุ่ม โอ้โห เป็นรูเบลเริ่มเบอเทิมเลย แล้วผมก็จะมาต่อยข้างล่างตรงนี้ ต่อยเร็ว ใครเคยดูดราก้อนบอลภาคแซดตอนที่เซนโอมันทำ ที่เซนโอมันทำไหมเนี่ยมันเหมือนเลยอะไอตัวนั้นเลย เนี่ยใช่ไหมทุกคนเหมือนไหม ไอตัวนั้นอะที่มันจะเป็นตัวสีรุ้งๆอะที่มันปล่อยปิ้วออกมา ที่มันยิงทำลายล้างจักรวาลอะดูดิเหมือนเป๊ะเลยอะ ใช่เลยใช่เลยเหมือนเป๊ะ ไอ้หนอนน้อยหรือเปล่า วิ หนอนน้อย หนอนน้อย ใครโอเคเราไปคลิปไปดีกว่าใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอาจจะมี อี พี สองผมชอบ